กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ ก็ขอสวัสดียามเช้านะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม วันนี้ผมก็ มาอัปเดต พื้นที่ของผมนะครับ ว่าเกษตรอินดี้ว่า ทำอะไรไปบ้างนะครับ ในการทำเกษตรของผมนะครับ ผมก็จะปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ ปลูกต้นไม้นะครับผม ไว้กินผลนะครับผม ปลูกไว้ใช้สอย ปลูกไว้สร้างที่อยู่อาศัยอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่ะไปดู นี่ครับก็มี มีอ้อยคั้นน้ำด้วยนะครับผม นี่เป็นอ้อยสุพรรณบุรีนะครับ พื้นที่ผสมผสานนะครับ ที่สำคัญเราก็ปลูกมะเขือไว้กินนะครับ ปลูกมะเขือ นี่ผลผลิตได้แล้วนะครับเพื่อนครับ นี่เลยมะเขือ ปลอดสารด้วยนะครับ นี่ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ เหนียว นี่ครับผลผลิตออกมาแล้วนะครับเพื่อนครับ เก็บแจกเก็บกินเก็บขายนะครับ พริกก็มีนะครับผม ทุเรียนก็มีนะครับในป่าสามอย่างครับผม มีทั้งพืช พืชผักและผลไม้นะครับ ทุเรียนอันนี้เป็นทุเรียนต้นคู่นะครับ ไม้ป่าก็มีนะครับผม เป็นไม้ดงไม้แดงปลูกผสมผสานไปนะครับผม ไม่ได้คิดว่าจะทำเป็น ธุรกิจอะไรมากมายนะครับผม เน้นพออยู่พอกินพอใช้พอร่มเย็นนะครับเพื่อน อ่าดาราของเราไอแดง อ่ามีกล้วยด้วยนะครับผม ในป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างปลูกป่าแล้วจะกินอะไรนะครับ ก็นี่นะครับก่อนที่จะได้ผลผลิตจากป่าแล้วก็ กินพริกก่อนเลยครับกินมะเขือกินพริก ดูพริกนะครับ นี่เลย ก่อนจะกินทุเรียนนะครับผมก็กินพริกไว้ก่อน กินตะไคร้ กินมะเขือ นะครับหรือว่าจะกินผักหวานป่าผักหวานป่าปลูกปีเดียวนะครับผม โตแซงต้นแดงแล้วเนี่ย ปีกว่านะครับเพื่อน นี่ นี่ผักหวานป่า ต้นใหญ่มาก กำลังแตกยอดเลยครับ เรามีอะไรเราก็แซมลงไปนะครับมีพริกมีมะคงมะเขือ เพราะต้นไม้พวกนี้ นี่ก็เป็นธงเทงฝรั่งนะครับ มะละกอก็มี นน ปลูกไว้ ผสมผสานปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ เหลือกินก็แจก เหลือแจกก็ขายนะครับผมผมจะไม่เน้นขายเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะปลูกไว้กินเองนะครับ ดูนะครับ มะเขือเยอะนะครับผมปลูกไว้เยอะเลย ตอนนี้ผมก็จะปลูกทุเรียนด้วยนะครับ เตรียมดินไว้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นผักหวานนะครับผมเห็นไหม ใครปลูกผักหวานไม่รอดก็ลองปลูก ใต้ต้นอ่าต้นแดงก็ได้นะครับเอาแดงเป็นพี่เลี้ยง หรือว่าต้นแคก็ได้นะครับเนี่ย ต้นแคเป็นพี่เลี้ยงนะครับ หวาน รอดทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย เราศึกษาใน ใน YouTube นะครับเราก็มาปฏิบัติเองด้วยนะ เนี่ย มันรอดนะครับผม นี่ครับผม เห็นไหม นี่ต้นแดงนี่ต้นผักหวานนะครับผม หวานก็เริ่ม แตก แตกดอกดีนะครับ แตกยอดอ่อน นี่ครับใส่ลงไปนะครับในพื้นที่หนึ่งไร่กว่าๆนะครับ หนึ่งไร่มีกิน ไม่ผิดเลยนะครับถ้าใครทำแล้วก็มีกินแน่นอนนะครับเพื่อนๆ พามาดูแตงโมครับ แตงโมก็มีนี่เพื่อนดู เห็นไหม สวยเลย กล้วยก็มีนะครับผม กล้วย ดูอะไรอีกอะ ดูผักหวานนะ ผักหวานที่ปลูก กับต้นแดงนะครับผม เปอร์เซ็นต์การรอดสูงนะครับ ดูดิผมปลูกใน ต้นเดียวกันเลยนะครับ ดูต้นนี่ต้นแดงนะครับ นี่ต้นผักหวานป่านะครับมันก็รอดนะครับ มาดูอีกต้นนึงครับมีให้เป็นตัวอย่างหลายต้นนะครับ เนี่ยดู มันโตนะครับผมช่วงหน้าแล้งนี่จะโตดีกว่าช่วงหน้าฝนนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย นี่ก็โตเหมือนกันแต่จะโตช้าหน่อยต้นนี้ นะครับก็รอดนะ บริเวณพื้นที่ก็ขุดคลองไส้ไก่นะครับผม เคยทำคลิปไปแล้วบ้างแล้วนะครับ คลองไส้ไก่ เนี่ย เก็บน้ำยาม ฝนมานะครับจะได้ไม่หลากทิ้ง ก็มีมะเขือมะเขือเทศก็มีนะครับ พริกมะเขือเทศมะละกอ อะไรที่เรากินได้นะครับใส่ลงไปนะครับ ข้าวโพดก็มีนะครับ พยายามที่จะหาทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างหลายสิ่งหลาย อย่างมาใส่นะครับพริกนะครับดกนะครับ เนี่ย ดูครับ เห็นไหมครับดกนะครับพริก ต้นเดียวก็กินแทบไม่หมดแล้วนะครับเพื่อนๆผมก็เอาไว้แจก ญาติพี่น้องนะครับคนรู้จักนะครับ นะครับผม ดก พริก นี่ก็เป็นพริกที่ปลูกไว้ นะครับผม มะเขือก็มีเสาวรสกำลังขึ้นค้างนะครับกับไอ้น้ำเต้านะครับผม แล้วก็ ผมจะใช้น้ำรดนะครับบางส่วนใช้น้ำรดแล้วก็ใช้บัว นะครับ ดูกล้วยนะครับผม ตัดไปบ้างบางส่วน เนี่ยกล้วยเราก็ปลูกไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ ปลูกในป่าให้มันดูแลกันเองนะครับ เนี่ยรดน้ำบ้างค้างคาว ฝรั่งก็มีนะ แต่เพิ่งลง นี่เลยฝรั่งหงเป่าซื้อนะครับผม อยากกินอะไรก็ปลูกกันนั่นครับ อยากกินอะไรก็ปลูกเอา มาดูทุเรียนอีกต้นนะครับ ทุเรียนหมอนทองนะครับ นี่ก็เป็นส้มโอ แดงทับทิมสยาม นะครับ ด้านนู้นก็เสาวรส ขึ้นค้าง มันมีแมงกินูนนะครับชอบมาเจาะกินนะครับ ใบเสาวรสเนี่ย นี่ก็ต้น น้ำเต้านะครับผม เดี๋ยวช่วงออกลูกจะถ่ายให้ดูนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างปลูกป่าแล้วจะกินอะไรนะครับ ก็หลายอย่างนะครับผม อยากกินอะไรก็ปลูกนะครับ นี่ก็เป็นตรงเทงฝรั่ง นะครับ นี่ก็เป็นไอ้ ฟักข้าวนะครับ มะเขือนะครับ ทางนี้ก็เป็นทุเรียนนะครับ ปลูกไว้ให้ทั่วนะครับผสมผสานในป่านี้ เราจะได้ไม่อดนะครับโควิดมาเราก็ยังมีกินนะครับเรื่อง พึ่งพาโลกภายนอกให้น้อยเราอยู่รอดได้นะครับช่วงโควิดอย่างนี้ มะละกอนะครับผม นี่ ปลูกไว้ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างอ่าดู ต้นผักหวานอีกต้นนะครับผม รอดนะครับผมดูครับ ใต้ต้นแดงนะครับมีผักหวานเนี่ยผมปลูกต้นต้นแดงแล้วก็ต้นผักหวานตรงนี้ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่ก็ต้นผักหวานครับ เปอร์เซ็นต์การรอดสูงนะครับ นี่ ผักหวาน นี่ผักหวานครับ ต้นแดง นู่นอีกนะครับ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับผม งานไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ แต่ว่าการปลูกอยู่ปลูกกินเนี่ยครับผม มันสำคัญนะครับ เราเอาของกินไว้ก่อนนะครับเอาเงินช่วงโควิดนี้มีเงินก็ ยังไม่สามารถที่จะเอาความสุขได้เลยนะครับผม มัวแต่พะวงครับทำงานก็กลัวติดโรคติดภัย นี่ครับนี่ก็ขุดคลองไส้ไก่นะ นี่ ของไส้ไก่เวลาเราก็ปล่อยน้ำลงร่องนะครับผมเป็นร่องเล็กๆก็ได้ เนี่ย ผักเราก็จะงามนะครับเราไม่ต้องใส่ปุ๋ยมาก ไม่ต้อง เอาธรรมชาติดูแลธรรมชาตินะครับ ทางนี้ก็มีไม้ผลนะครับผมเป็นลองกองเพิ่งลงไปนะครับ ลองกอง เนี่ย ลองกองดูต้นลองกองหน่อย นี่ไงต้นลองกองนะครับ ปลูกผสมผสานไปนะครับ นี่ก็เป็นพยุงนะครับเพื่อน แดงพยุงมะละกอ ทุเรียนนั่นไง มะม่วงก็มี ผสมผสานนะครับไม้ปงไม้ป่า แตงโมก็มีนะครับพาไปดูแตงโม นี่ก็เป็นมะละกอนะครับ นี่ผัก ผักยอดนิยมนะครับ ออกได้ทุกหน้า เห็นไหม ผักชายานะครับ ผักชายา ผักชายา ผักหวานต้นนี้ไม่โตนะครับไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ตอนปลูกนั้นปลูกคู่กับต้นแดงนะครับต้นเนี้ย ต้นแดงตายผักหวานรอดงงเลย นะครับ มันก็เลยรอด นะครับ ผมก็เลยเอา ผักชายามาเป็นพี่เลี้ยงมันลองดูนะครับว่าจะเติบโตได้ดีไหม แล้วก็ นี่ก็เป็น พริกนะครับ นี่เป็นพริกขี้หนูสวน มะเขือ แล้วก็ นู่นเป็นฝรั่งกิมจูนะครับปลูกไว้ ฝรั่งกิมจูข้างหมาไอ้แดง แดงแดง รู้ นู่นก็ฝรั่งกิมจูครับเพิ่งปลูกนะเพิ่งลงได้ประมาณสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์ นี่มาดูนะครับผม ขออนุญาต ถ่ายหน่อยนะ แตงโมจ๋า นี่ครับ นี่ครับ ความสุข อยู่ที่การ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับการ ทำป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างครับ มันครบทุกอย่างแล้วการทำป่า นะครับผมในป่านี้มัน อาหารมันมีทุกอย่างนะครับถ้าเราทำนะครับตั้งใจทำ ลูกนี้ก็ลูกใหญ่กว่าครับ แตงโม ความสุขนะครับ มีอยู่มีกินนะครับผม ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นทุเรียนต้นคู่นะครับ เหตุไฉนถึงปลูกต้นคู่นะครับ ก็เพราะว่า ถ้าสมมุติว่ามันตายต้นนึงนะครับมันก็ยังเหลือต้นนึงนะครับ ทุเรียนต้นคู่ ส่วนใหญ่จะใช้มือลดเอานะครับผมเดี๋ยวอีกหน่อยผมก็คงจะต้องลงทุนเพิ่มอีกสักนิดนึง ใช้สปริงเกอร์ช่วยมันมันต้นใหญ่ขึ้นมันก็กินน้ำมากนะครับ ไม้ผล ก็ปลูกไว้ไม่มากครับทุเรียนก็อยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดต้นนะครับนับได้ตอนนี้ ปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าเกษตรกรยุคใหม่นี้ ส่วนใหญ่จะทำเชิงเดี่ยวเป็นหลักทุเรียนก็ทุเรียนอย่างเดียวนะครับผม แต่ผมจะทำแบบอย่างเงี้ย มีทุกอย่างเลยนะครับผม แล้วก็ค่อยตัดสางเอานะครับผมต้นมงต้นไม้ตัดสางเอาถ้ามันเหงากัน ธรรมชาติมันจะช่วยกันนะครับ พริกดกมาก มันเก็บไปฝากญาติญาติกินมั่งกินไม่ทันนะครับ มะเขือ พริกหยวก นะครับผม นนทุเรียน อ่าตรงนู้นเป็นพันธุ์ หลงลับแลนะครับสั่งลาซาด้า หลงลับแล มีหลินลับแลด้วยนะครับ นี่เพิ่งลงปลูก ปลูกได้ประมาณสักสองอาทิตย์แล้วครับตอนนี้ มาดู ผล ครับวิธีการปลูกของผมก็คือ ดูศึกษาใน YouTube นะครับผม ก็จะใช้ดินปลูก ซื้อเอาเจ็ดถุงร้อย หกถุงร้อยนะครับผมเลือกเอายี่ห้อแบบดีๆหน่อย ก็มาลองก้นหลุมแล้วปลูก วิธีปลูกก็คือพรวนดินขึ้นมาให้สูงนะครับผม หรือว่า ปลูกแบบ แกะถุงออกให้หมดตักตัดรากขดออกแล้วก็วางกับดิน พรวนดินข้างล่างนิดนึงให้มัน ยังไงให้มัน ซุยให้มันไม่แน่นนะครับผมแล้วก็ตั้งไว้ เอาดินหน้าดินต่างๆมาโปะโปะโปะรอบๆแล้วก็ผสมกับ ดินปลูก นะครับผมมาดู นี่เขาก็เริ่ม ดีขึ้นนะ ผมจะก่อนปลูกนะครับผมเอาไปตากแดดไว้ประมาณสัก สิบวันถึงสิบห้าวันนะครับผมตั้งตากแดดไว้เลยเนี่ยให้เขา แต่ว่าต้องรดน้ำทุกวัน ช่วงเล็กๆเขานี่ก็รดน้ำวันเว้นวันนะครับผม นี่เขาก็แตกออกมาแล้ว แตกใบใหม่แล้วนะครับเพื่อนๆผมอัดแดดเลยนะครับผมผมจะไม่ทำค้างให้เขา นะครับ หลงลับแล นู่นก็เป็นอ้อยสุพรรณบุรี นี่ก็เป็นมะนาวนะครับผมมะนาวก็มี นี่เป็นมะนาว ของไอ้แพนด้าแคมป์นะครับผมผมไป ดูงานนะครับผมเขา สอนชำใบนะครับ เด็ดกิ่งมาชำใบก็ เนี่ย ตัดกลีบตรงนี้นะครับผม ตรงใบเนี่ยแล้วก็ไปเสียบ ช่วงนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะไปเสียบมันติดนะครับ ต้นใหญ่ขนาดนี้แล้ว นี่ก็เป็นหมอนทองนะครับ เดี๋ยวผมจะ ปลูกทุเรียนขึ้นมานะครับผม วิธีการปลูกของผมก็คือ โดยหลักเลยผมจะใช้ถ่านนะครับผมผสมกับดินปลูก นะ แล้วก็ซื้อถุง แบบเนี้ย หกถุงร้อยนะครับเป็นดิน ดินที่ เขาขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับดินผสมปลูก ส่วนผสมดินดำมูลไส้เดือนปุ๋ยคอกขุยมะพร้าวแกลบดำแกลบดิบ จุลินทรีย์เอ็มน้ำหมักมูลไส้เดือนอะไรพวกนี้นะครับ เอามาลองก้นหลุมครึ่งนึง แล้วก็ โปะข้างบนอีกครึ่งนึงนะครับผม นะครับ ผมก็ดูใน YouTube เอานะครับผม หลากหลายวิธีปลูกนะครับแต่ของผมนี่ผมจะใช้ถ่าน ที่ผมเผาเองนะครับ เผาจากกิ่งไม้ใบไม้นะครับเนี่ย นะครับ ก็ไม่บดแล้วครับใส่มันอย่างเงี้ย ผมก็จะจับใส่อย่างนี้เลย เนี่ย ใส่อย่างนี้เสร็จใช่ปะ ผมก็เอาดินมาโปะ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  แล้วก็หว่านถ่านเข้าไปแล้วอัดดินโปะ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 ผมจะไม่ผสมกันนะครับ จะทำแบบ ขนมชั้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปปลูกทุเรียนกันนะครับ